สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกนะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อทองแหล่มีรายการ รายการหยังเตี้ย เลขคำนวณพ่อทองแหล่นี่ พักผ่อนไปโดนครับ หยุดไปโดน เลขคำนวณพ่อทองแหล่คนเดิม เดี๋ยวบัดที่นี่งวดนี้นี่ มีอันใดอันหนึ่งเฮ็ดให้พ่อทองแหล่คำนวณเอาแต่แม่เป้งมาให้ท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นี่แหละครับ นั่งอยู่ในห้องผู้เดียว ถามว่าเป็นหยังเจ้าบ่ไปไสมาไสติ มาหากินง่ายแต่พ่อใหญ่อันนี้แหม เคยง่ายติ หวาย เมียว่าทองแหล่คนเดิมสิคำนวณออกจากโน่นนี่นั่นได้มาเอาแม่เป้งไว้หมู่เจ้านี่ เจ้าว่าง่ายติ ข้อยคิดแต่มื้อเช้าเด่น นี่มันมีเท่าไหร่แล้วเจ้าว่าเนาะครับเนาะ เนี่ยสิคิดเอาแม่เป้งไว้หมู่เจ้า โชคลาภมาให้ท่านผู้ชม เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่นี่ละ 1 ธันวานี่ละ พ่อทองแหล่คัดมาพิเศษ เอาแต่ตัวเป่งๆ ตัวเก่งๆ ชนิดแบบ โว้ย หาตัวจับยากไหม เนาะครับเนาะ มา ก็สิพามาเบิ่ง แล้วก็สิ คือว่าผู้ลางคนก็ว่า เว้าหลายเม่นมา ก็ธรรมดาตัวเนาะ เปิดรายกงรายการ ก็สิเว้าที่ไปที่มาที่หยังจะก่อนตัว สิให้ข้อยเปิดกล้องมาปุ๊บ 40 จบข่าวเท่านั้นติ สิข้อยกินหยังซั่นน่ะหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ <coughs> นี่พ่อทองแหล่คือ เว้านัวหัวม่วนกับท่านผู้ชม เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก หนาวครับ อากาศหนาว พ่อทองแหล่ต้องดังไฟกองใหญ่ๆ ไว้ แล้วก็อาบแล้วก็ฟ้าวว่าผิงไฟเนาะครับเนาะ อยู่บ้านนี่ก็มีคนเพิ่นเสียชีวิตนะครับเนาะ อยู่บ้านมื้อนี้พ่อทองแหล่ก็เลยบ่ได้ไปไส ก็เลยมาถ่ายทำอยู่บ้าน คือคัดเอาตัว <coughs> หลายงวดเนาะ เป็นว่าเป็นลืมก็แม่นนะครับเนาะ เลขคำนวณพ่อทองแหล่คนเดิม บ่ทันได้เผยแผ่จักเทื่อ บ่ทันได้โดนแล้วพักผ่อน ที่แรกก่อนว่าสิหยุดนี่บอกว่าพักเลขคำนวณพักผ่อน บัดทีนี้พักผ่อนมีแฮงเลยมีหยังแล้ว หวาย คัดแต่ตัวเป้งไว้หมู่เจ้าเนาะครับเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม แต่เบิ่งไปหยังงวดนี่หมู่เจ้าอะ เดี๋ยวเบิ่งบัดทีนี้สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งก็สิเรียบเรียงเสียงประสาน ตัวไหนพ่อทองแหล่วงกลมไว้กับตัวนั้นคือ ยิ่งกว่าเตาปูน หรือว่าโน่นนี่นั่น โน่นนี่นั่นก็แปลว่า เด่น ดอกประดู่ยังวันไปซะเนาะ คันวงนี่คือดอกประดู่เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวกินน้ำก่อน มีไอ้ปองมีไอ้แปง แต่ว่าเอาอีหยังมาให้พ่อทองแล ขามหวานก็มี ได้ทุกงวด ได้ก็พ่อทองแลคนเดิม จังเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์ที่ล่าสุด บ้านเก่าน้อยนะครับ ก็ไปเข้ามาหรอก พ่อทองแลทวงเทีเดียวเปี้ยเลย เลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์ <coughs> เข้าไปกับทวงเทีเดียวปังเลย 143 ตัวเดียวโดดๆ คักบ่หมู่เจ้า หลายเนาะครับเนาะ คือเลขที่ผมคัดมาให้หมู่เจ้ามื้อนี้นี่ คัดมาชนิดว่าหม่องใดปังๆ หม่องใดมั่นใจ คือว่าโดนแล้ว พ่อทองแลคำนวณเบิ่งแล้วว่า คัดเอาแตะซุ่มตัวเก่งๆ มาให้ท่านได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ในท่านผู้ชมของพ่อทองแลคนเดิมให้เบิ่งเป็นแนวทาง มันสิคือเลขความฝอกความฝันหมู่เจ้าบ่ เลขรถเลขหยังสารพัดได้ทุกอย่างล่ะ หลักกิโลอยู่หน้าบ้านหรือเสาไฟฟ้ามีตัวเลขเบิดเด้ มันสิคือบ่ บัดทีนี้ก็สิพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่ง พ่อทองแลคนเดิมสิบ่เว้าห่างยายหลาย สิบ่เว้าหลายยายห่าง มา เอาจ่อๆ โลด บ่หลายดอกนี่ นับเบิ่งกันนะ จักคู่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 คู่ หวาย คัดมาเรียบร้อย บ่แม่นว่าสิให้ตามให้หยังเบิดเด้ ให้เบิ่งเป็นแนวทางว่ามันสิตรงกับของหมู่เจ้าฝัน หมู่เจ้าเก่งอยู่ในจอกในใจเบิ่งตัว นี่แหละครับ มาเบิ่งพร้อมกันกับผมนี่ จะหัวตะตะตัว งวดนี้บ่มีการ โว้ย พลาดบ่ได้ดอก เพราะว่าพักโดนหรอก เลขคำนวณพ่อทองแล ให้สมกับพักนี่แม่ไว้เนาะ ล้าเมื่อยแล้วว่าที่นี่พักมีกำลังหลายแล้วครับ เลขคำนวณพ่อทองแล มาเบิ่งพร้อมกัน พร้อมพอถึงเดิมคนแลนี่ อยู่ในห้องนี่แล้ว หนาวเย็นตัว อะ แนงแนงแนง มาเบิ่งพร้อมกันกับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ในบ้านในซองบ่มีหยังดอก มีเท่านี้ล่ะ คนผู้บ่าวโสด บ่าวเคียบ่าวหยังก็ว่าไป อยู่จังซี่ล่ะ อยู่จังได๋ก็ได้ เด้อ พ่อทองแลคนเดิม นี่ครับท่านผู้ชม มีเท่านี้เด้อ มีเท่านี้เด้อ ท่านผู้ชม พ่อทองแลคนเดิม เดี๋ยวผมสิขานให้ฟัง ถ้าฟังเด้อ คือเลขสองตัวเท่านั้นนะครับเด้อ มีสามแถวหนัง มีสามแถว 45 56 92 29 24 42 82 28 40 04 เลขบ่หลายตัวดอก แต่ว่ามันกลับ เดี๋ยวก็ 72 27 49 94 25 52 นี่ คัดมาชนิดแบบเป้งๆ ดังๆ อย่าอั้นนะครับ เจ้ามือ ห้ามอั้นเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นได้เพิ่นหยังได้นะหมู่เจ้า นี่ครับนี่ ให้เบิ่งเป็นแนวทางเลยนี่ พ่อทองแหล่คนเดิม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้น นี่ จากหัวตาตาตัวช่องพ่อทองแหล่คนเดิม บ่สนับสนุนให้ไปโน่นนี่นั่นเด้อครับนะ ลอตเตอรี่ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หวาย อย่างคักเลยพ่อทองแหล่ เอาเบิ่งเอา เป็นแนวทางแนวทางหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ งามอย่างคักเด้งวดนี่ เป้งทั้งนั้นเด้นี่ นี่ล่ะคัดมาตั้งแต่มื้อเช้าพุ้น คิดคัดมา เจ้าว่าข่อยธรรมดาที่ไปคิดให้เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก เจ้าสิไปใช้เวลาโน่นนี่นั่นบ่ได้ เจ้าต้องใช้ โอ้ย รวบรวมสมาธิหรือว่ารวบรวมวิทยายุทธเข้ามาลงน้ำให้หมู่เจ้าได้เห็นเป็นแนวทางตัว บ่หลายดอกนี่ มันกลับซื่อ กว่ามันสิหลายเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาครับ นี่ละ เห็นพักผ่อนไปโดนหรอ เลขคำนวณพ่อทองเดิมคนแรกนี่ บัดทีนี้คัดออกมานี่ แต่ว่าคำนวณเบิ่งแต่เจ้าของแล้วล่ะ อันนี้คัดมาพิเศษด้วย เอาปังเป้ง คิดว่ามันมาแน่เนาะครับเนาะ มาแน่ๆ มันมาอีกแล้ว โลดเลย ลองมีหยังตัว ซ้ำเพ่งเลยนี่ คือว่าเหินห่างไปโดนแล้วนะ ก็เลยว่า มันมาอีกแล้ว ปังๆ ตัว นี่ละ แคปไว้ ที่ว่าพ่อทองเดิมคนแรกคือไปไวเสียบ่ใหญ่นี่ เดี๋ยวไวบ่ไวแล้วก็คันปวดแขนก็อึบโลดแล้วเนาะครับเนาะ บัดทีนี้ก็สิมาสนทนาปัญหากันจักหน่อยจักวางจักคราว สนบ่นอเว้ย บ่สนดอก เอาซ้ำนี่ล่ะ หนาว เบิ่งแล้วก็แล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ คลิปคำนวณพ่อทองแหล่ เลขคำนวณนี่ตะกี้นี่ โอ้ย บ่ถืกแต่เกียงหัว พอพักหลังมาก็บ่แม่นว่าบ่ถืกแต่เกียงหัว แม่ใหญ่บ่ก็บ่ถืก กิ้งกือก็บ่ถืก ทีแรกว่าแม่นบ่ถืกแต่เกียงหัวอย่างเดียว เพิ่นเว้ากัน ลามมาฮอดกิ้งกือฮอดแม่ใหญ่บ่พี้แล้ว บ่ ที่ว่าบ่ถืกนำ เขาเอาเลขงวดที่ผ่านมาเขาเอา 14 มาให้แปดใบ บ่พอนะท่านผู้ชม เคยได้ติเนาะ เฮ็ดอีหยังก็ปานซื่อเจ้าของ ก็ซื่อก็ฮู้ว่าซื่ออยู่ดอก อย่าสิเอาตามซื่อหลาย ซื่อแม่ใหญ่บ่ครับ เอายายพอนะ นี่แปดใบนี่ อัน 14 พอนะ เขาเอามาให้ บ่พอนะ โอ้ย ก็ขย้อนแล้ว บัดนี้นี่กิ้งกือว่านี่ ทีแรกกิ้งกือว่าสิบ่เอาน่ะ เห็นแม่ใหญ่บ่บ่เอา ตกสร้างก่อนท่านผู้ชม มาบ่ฮอด ทีแรกบ่ฟ้าวแล่นอย่างคัก กิ้งกือ เห็นแม่ใหญ่บ่บ่เอาแหม บัดทีนี้มาก็ตกสร้างลัด นี่แหละครับ หลาย บ่ทันจ้อย เสร็จแม่ใหญ่ป๋อง แม่ใหญ่แปง ทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมจ้อย <laughs> เนาะ <laughs> พ่อใหญ่นี่เว้าเองหัวเองก็เป็นเนาะ ธรรมดาแหละเนาะ คนอารมณ์ดีไหม บ่ ว่าที่นี่ เอาตัวนี้ละ มื้อนี้คือช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ผมสิขอขอบคุณ มีนายทหารท่านหนึ่ง โทรมาหาพ่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นชมคลิปพ่อทองแหล่คนเดิม มาให้กำลังใจพ่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นชมคลิปบ่าวม่อง ที่ว่าพ่อทองแหล่ถ่ายทำไป เพิ่นโทรมาให้กำลังใจครับ นายทหารท่านนั้นเนาะครับเนาะ โทรมาให้กำลังใจพ่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นให้เบอร์โทรพ่อทองแหล่ไว้เนาะครับเนาะ มีหยังปรึกสอกปรึกษา เพิ่นดีครับ นายทหารท่านนี่ เพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาให้กำลังใจพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณเนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณท่าน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะครับเนาะ อายุเพิ่นก็ เพิ่นว่าสิเข้า 70 แล้วล่ะ เนาะครับ เพิ่นเว้าให้ฟังดอกว่า เพิ่นเกษียณมาโดนแล้วครับ เพิ่นเว้า อันนี้คือเป็นเรื่องส่วนตัวจักหน่อย แต่ว่าเอฟซีพ่อทองแหล่ครับ เพิ่นเป็นคนภาคกลางครับ แต่ว่าเพิ่นไปอยู่ชัยนาทครับ เพิ่นเว้าให้ฟัง พ่อทองแหล่ก็เว้าตามเพิ่นเว้านะครับเนาะ เอา บัดทีนี้ พ่อใหญ่อันนี้เว้าแล้วยาวปานนี้ บ่เป็นหยังครับ เอา ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชม ผมสิจบไปในภาพนี้ละ เอาแต่คำเว้าเอา เอา ท่านผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขคำนวณพ่อทองแหล่คนเดิมที่คัดออกมา สิบ่เอาทุกโตแหม คัดเอาเป้งๆ มาให้ท่านผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว สองตัว งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ให้หมู่เจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม สิได้ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าเป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนแล้ว บ่มีผู้ใดจนลงดอก ผู้ใดเอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิมยืนยัน กล้ายืนยันวันนั้นล่ะ เดี๋ยวหัวตาตาตัว มื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะ กินข้าวแลงเราไปครับท่านผู้ชมทุกท่าน ให้ผู้เจ้ากินข้าวแซ่บนอนหลับดีเด้อ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณีตื่นขึ้นมา วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 แม่ค้าขายยกแผงลอตเตอรี่มา ตั้งปือใส่ต้นหน้า เรียกไป บ่เป็นเรียกดอก เหลียวไปเห็นว่าดี เลขคำนวณพ่อทองเดิมคนแหล่อาดลาดจับ หวาย โชคลาภใหญ่เนาะครับเนาะ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ มื้อนี้พ่อทองแหล่ก็เอาส่ำนี้ละ ขอลาหมู่เจ้า ก็นั่นล่ะ คือว่านั่นล่ะ ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย คนขับมีสติสตังค์ คือพ่อทองแหล่กล่าวไปหลายๆ ช่องเลย โอ้ หลายๆ คลิป หลายๆ รายการของพ่อทองแหล่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ละ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ไป พ่อ